สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่ละ สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม North Korea Ball อีกแล้ว วันนี้เรามาเล่น map เรือสำราญซึ่งในเซิร์ฟเป็นกูคนเดียวใช่ไหมต้องมีอยู่ add friend หน่อย ไม่รู้ใครนะ โอเคเขาปฏิเสธเดททุยเขาปฏิเสธกูวันนี้ตอนเช้าข้างนอกมีอะไรก็ไม่รู้ถังแก๊สไม่ใช่เรือกู้ชีพ โอเค ตอนแรกแบบนี้ก็ดูดีนะ ไม่ได้แย่ไม่ได้ห่วย โอเคเพื่อนทักทายมาเลยสิ ฮาย โอเค ไออีกูจะกดลิฟต์ เขาบอกแล้วว่าลิฟต์เกมเนี้ยเคยเล่นแล้ว โอ้โห ปวดหัวมากนี่ เคยเล่นในคอมปวดหัวชิบหายเลยรอนานมาก ทำให้ขึ้นบันไดไปจะเร็วกว่านะ ผมก็จะขึ้นลิฟต์นี่แหละ จะขึ้นดูว่าระบบมีอะไร แต่ที่รู้โคตรนานเลย โอเคมาละลิฟต์นี่ เพื่อนถ้านายไม่ขึ้นลิฟต์ก็แล้วแต่นายนะ ตอนนี้เราขึ้นไปชั้น ชั้นสิบเอ็ดแล้วกัน ก็อาจจะขึ้น จริงๆเรือสำราญมันก็ไอ้นี่แหละ หมายความว่าสร้างให้ map roleplay แต่แบบมันไอ้นี่ไง คนมันไม่เล่นกัน มีเหตุผลด้วย เอาเถอะ โอเคได้พิซซ่าเหรอ เออเออเออ เอ้ากูตายได้ไง โอเคโอเคหัวโผล่ อืมมาโผล่ที่ไหนเนี่ย หัวโผล่ข้างหน้า ผู้ชมเห็นอะไรไหมตรงนั้นคือเรือกู้ชีพ ซึ่งผมก็ขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูเลย เสียดายถ้าขึ้นได้จะดีมากหนี นี่กูนึกว่าเนี่ยเรือโพไซดอน เดี๋ยวมีวิดีโอเกม กูไม่เล่นโว้ย โอ้ค้างด้วย คิดว่า เราควรจะรอลิฟต์ไหม ไม่เราเดินขึ้นไปเลยดีกว่า ก็จะเร็วกว่า จะรู้เป็นห้องเกมนี้เป็นไง ห้องพัก ห้องพัก อันนี้ห้องพักเลเวลหนึ่งเปิดทีวีได้ไหม เปิดได้ โอ้โห ห้องพักแม่งธรรมดามาก นั่งไม่ได้ด้วยเก้าอี้ โอเค ทำไมเมื่อกี้กูเห็นใครวะ ออกไปยังเนี่ย โอเค มันออกไปแล้ว แต่กูคนเดียวแล้ว แบบนี้น่ากลัวมากไหมได้เป็นตอนเช้า กูอาจจะคนเดียวด้วยนะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปที่มันมีแสงก่อนแล้วกัน เนี่ยผมบอกเราขึ้นบันไดเร็วกว่าเยอะ โอเค มันสุดแล้ว ทำไมมึงต้องย้อนไปข้างหลังนี่วะ หึ จะไปยังไง ไม่มีอ่ะ อย่าบอกว่ากูต้องเรียกลิฟต์ ถือว่ามีทางไปอยู่วะแต่กูไม่เห็นเอง ลิฟต์ก็มาช้าเกิน กูระแวงมากมีคนเข้ามาหน่อยดิ กูเห็นใครอีกแล้วโอ้ยเนาะ โอเคครับ ผมไม่มีอะไรอัดแล้ว ลิฟต์มาดิเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งไม่ยอมมา เล่นอาเขตได้ กูหลอนน่ะ ว่ามันมีทางขึ้นอยู่วะแต่กูไม่เห็นเอง หึ หึ เออ เปิดดิลิฟต์ ลิฟต์ชั้นนี้จะไม่ทำงาน นี่กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ห้องอาเขตแล้วกูจะลงไปยังไงไอ้สัส เรียกลิฟต์อีกรอบดิ หรือว่า แหลกวะ เหี้ยอะไรอะ อ๋อ ไปต่อไม่ได้หรอ ถูกงูอยู่ตั้งนาน โอเคสว่ายน้ำ โง่อยู่ตั้งนาน ขอเล่นน้ำหน่อยจอม สามมึงตื่นมาก ผมหาทางไปห้องคนขับก่อนไปนึง คนขับต้องไปทางนี้ โอเค นี่อะไร กูดูว่าแบบเรือโพไซดอนนี่ชิบหาย ถ้าเราทำแอนิเมชันบางทีผมอาจจะเอาไปอยู่ก็ได้นะเรือลำนี้ โอเคไม่งอวะเดินลงเอง ดี น่ากลัว สะพานเดินเรือห้องคนขับอยู่ข้างล่างอีกโอเค ใครเข้ามายังโอ้โหไม่มี โคตรระแวงเลย โอเค ผู้โดยสารบนเรือไม่มีกูคนเดียวนี่แหละ เอ้า เฮ้ย จะหมดความอดทนกับมึงแล้วนะไม่มีทางไปเนี่ยโอ้ยนอ นี่รีเซ็ตตัวละครก็ได้นะ หรือว่ามีอะไรวะ จะมาถามไป แต่ห้องขับไปไม่ได้วะ ห้องขับไปไม่ได้จริงด้วยเสียดาย เรือแม่งร้างเลยชิบหาย นี่ร้านอาหารประตูดำๆด้วยลองเข้าไปดิ คืออะไรวะ เข้าไปเออ เข้าไปได้ ถ้าเข้าไปแล้วเจอผีกูไม่เอานะ เฮ้ย หมดเออ